Un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i.
สวัสดีค่ะปุ๊กค่ะ
สวัสดีค่ะวิวค่ะ
และนี่ก็คือแขกรับเชิญของเราใน EP ที่ 6 ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยคะทุกคน EP ก่อนเผากันจนยับเลยใช่ไหมคะ มาค่ะ EP นี้จะมีคำอะไรบ้างเอ่ย
วันนี้แขกรับเชิญเราดูแน่นๆนะคะ
หืมอ้วนเหรอ
ความน่ารักสิคะ
มันก็ต้องใช่เราไหมอ่ะ
วันนี้เรามีคำถามนะคะ จะมาถามศัพท์วัยรุ่นทั่วๆไปค่ะ
ค่ะ
เอาฟังไหมคะ
ค่ะฟังอยู่ค่ะ พูดมาค่ะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นคำถามยอดฮิตในช่วงนี้มากเลยนะคะ
ค่ะ มีคำอะไรบ้างเอ่ย
คำแรกเลย
อืม
เหมียนหมา
เมียนหมา อ๋อ เมียนหมาเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเปรียบเสมือนของคำว่า
ยังไม่ถามเลย
ไม่สวยค่ะ ไม่สวยเหมือนหมาแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลย
อ๋อ
ขี้เหร่ค่ะ
ว่าเพื่อนทำไมเนี่ยว่าเพื่อนทำไมก่อน
บูลลี่อ่ะ
ไม่
บูลลี่แล้วหนึ่ง
ลูก
เออ
แบบประมาณว่า เออไม่สวยเหมือนหมาแบบเพื่อนแบบ ไม่จัดเต็มอะไรประมาณนี้แหละค่ะ
แล้ววิวอะค่ะ
ของวิว ของวิวก็จะคล้ายๆภูเขาแบบใช้จิกเพื่อนอะไรแบบนี้แบบวันนี้แต่งตัวไม่เลิศแต่งตัว
แต่งตัวค่ะไม่ แต่งตัวค่ะ
แต่งตัวค่ะแต่งตัวนะคะไม่ใช่แต่งตัว แต่งตัวไม่เลิศเหมียนหมาอะไรเงี้ย
แต่งโตแต่งโตนี่ภาษาอะไรคะ
ภาษาอะไรวะไม่รู้ภาษาอะไรไม่รู้
สาวพิบัติ คำต่อไปค่ะคำต่อไป
โอ้
ต่อไปนะคะ
ตายตาย
คำว่าใจบางทั้งสองน่าจะรู้จักดีนะคะคำว่าใจบาง
ใจบางใจบางนี่ก็จะแบบเวลาเราเห็นผู้ชายเนาะแบบคนนี้ทำไมเขาหล่อ ใจบางอะไรแบบนี้ค่ะ ของบิวอะ
ส่งมาถือเลย
ดูหน้าเพื่อนดูหน้าเพื่อน
ฟังเถอะ
อ๋อ
แบบนี้
ใจบางเหรอ ก็ประมาณแบบเจอผู้หล่อๆงานดีๆอะไรงี้ค่ะ
แบบดูซีรีส์อยู่แล้วแบบเออเราเห็นผู้ชายคนนี้หล่อจังเลยพระเอกซีรีส์หล่อมากแบบ
หล่อหล่อมากเอ้า
หล่อจริงๆแบบ
หล่อ อุ้ยอันนั้นก็เกินไป
ใจบางเลยอะไรแบบนี้
โอ้ คนลุก
แบบนี้คือใจบางจริง
อุ้ยขนลุกจริงๆด้วย
ๆปวดที่เหรอ
ไม่ อุ้ยมึง
ผู้ชายคนลุก
โอ้ตายแล้วตาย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 
อ่ะคำต่อไปค่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะขนลุกไปมากกว่านี้
คำต่อไปนะคะก็จะคือคำว่าผัวทิพย์
ผัวทิพย์
โอ้ย หัวทิพย์จริงๆค่ะ
ผัวทิพย์นี่วิวต้องรู้จักดีนะคะ
ใช่
น่าจะมโนไปเยอะเลยว่าผัวทิพย์เยอะมาก
อันนี้ก็พูดเกินไปเด้อพูดแล้วก็คือไม่ใช่คือหัวทิพย์แต่ละคนคือแบบโอ้ยหล่องานดีมาก
ขายของพี่พี
อย่างเช่น
โอ้ยไม่พูดได้ไหมล่ะขนลุกอีกแล้วเนี่ย
ก็พูดก็เขาให้พู เออต้องพูด
โอ้ย มันไม่ได้มันจะขายแบบนี้ไม่ได้ไม่เอาไม่เอาพูดเลยมึงพูดเลย
อ่ะ แขกรับเชิญเรา
เริ่มเมาเริ่มเมาแล้ว
อ่ะ ผัวทิพย์ก็คือผัวที่เรามโนขึ้นในจินตนาการของเรานะคะ ก็คือว่า เอ้ยเขาหล่อเขาแบบคือผัวในฝันของเราแบบนี้ที่เราอยากได้นั่นเองค่ะ
ค่ะ
ประมาณนี้อ่ะคำต่อไปเลยค่ะ
ใช่อยากได้มากค่ะ
สุดท้ายนะคะคำว่าแกงค่ะ รู้จักหรือเปล่า
แกง
แกงข้าวแกงปะ
เดี๋ยว
หิวเว้ยหิวจริงๆเอา
ไม่ใช่ แกงที่มันแปลว่าแบบ เอ้ยโดนหลอกโกหกอะไรแบบนี้ มันคนละแกงอันนั้นมัน
เอาเหรอ
แกงที่แบบ เออ สมมุติว่าวันนี้อ่ะเออเพื่อนเขาใส่แบบธีมขาวไปวันเกิดเพื่อนแล้วแกแบบแกใส่สีแดงไปอย่างเงี้ย แกโดนแกงเลยนะแบบ เออ แกไปไม่ถูกเพื่อนเงี้ยแกใส่อย่างเงี้ย
อันนี้ก็เคยเจอนะคะคือแบบจะไปเที่ยวนี่แหละแล้วมีเพื่อนแบบในแก๊งคนหนึงมันพูดว่าแบบวันนี้ฉันจะแต่งหน้าแต่งตัวเบาๆแต่แบบฉันก็เลยมองมันหืมแกอย่ามาแกล้งฉัน
เออ
พูดถึงคนข้างๆแหละ
อืมก็นั่นแหละก็ไม่ได้พูดถึงใครสักหน่อย
เอา ฉันแกล้งเพื่อนเหรอ
อ่าสุดท้าย
ไม่ไม่เคย
สุดท้ายนะคะ ฝากข้อคิดในการใช้คำแสลงหน่อยค่ะ
ข้อคิดเหรอคะก็อยากให้ใช้คำแบบใช้พอเหมาะพอควรให้ถูกกาลเทศะค่ะ
ค่ะก็อยากให้ทุกคนนะคะ ใช้ให้ถูกกาลเทศะให้ถูกที่ถูกเวลาแล้วก็ ใช้ให้มันแบบพอดีพองามค่ะ เพราะว่าการถ้าใช้มากเกินไปใช้เยอะเกินไปเราอาจจะ เป็นภาษาวิบัติจนลืมภาษาไทยดั้งเดิมของเราไปค่ะ
ค่ะ
สุดท้ายแล้วจริงๆนะคะฝากช่องหน่อยค่ะ
ค่ะ ฝากช่องค่ะ ก็ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ กดเข้ามาดูเยอะๆด้วยนะคะอย่าลืมค่ะทุกคนกดไลค์ค่ะ
ค่ะ ฝากช่องเพื่อนด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะคะทุกคน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ค่ะลืมบอกสำหรับ EP นี้ก็ลากันไปก่อน
นั่นคือสุดท้ายแล้วไหมคะ
ใช่แล้ว EP นี้เป็น EP สุดท้ายของเราสำหรับ EP นี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชม ขายขำมากเลย
Un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta.